สวัสดีครับ ช่องวิถีชาวสวนนะครับ วันนี้จะพามาดูปัญหาของต้นทุเรียนนะครับ ที่พบเจอกันบ่อยๆนะครับอันนี้เป็นต้นสาว ใบร่วงหมดแล้วนะครับ จะตายแล้วนะครับ มันจะย้อนแสงมืดๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูสาเหตุนะครับ ว่าทำไม ถึงต้นเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้โคนต้นนะครับ อันนี้ผมลอง ใช้มีดแกะดูนะครับ อันนี้ ลำต้นนะครับ จะมีบริเวณแบบนี้เป็นคล้ายๆมอด เจาะลำต้นนะครับ มันจะดูดน้ำเลี้ยงทำให้ต้นเนี่ยตาย นะครับ พอเราถากออกเนี่ย มันจะมีรู เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมีตัวไหม มันจะเป็นแบบหนอนเจาะต้นนะครับ ปัญหาที่เจอกันบ่อยๆนะครับทุเรียนจะตาย ยืนต้นตาย ถ้าตอนนี้กำลังมีดอกมีลูกนะครับ จะยืนตายท้องกลมเลย ทั้งดอกเลยนะครับ นี่จะเป็นเดี๋ยว ยังหาตัวไม่เจอนะครับ มันจะมืดนิดนึงนะครับมันจะ นี่ครับเจอเห็นตัวแล้วครับ นี่ครับตัว นี่แหละครับตัวนี้แหละครับที่ชอนไชต้นทุเรียนเรา นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสีขาวๆ อันนี้แหละครับเป็นตัวหนอนเจาะต้นนะครับ ทำให้ต้นทุเรียนเราตาย นี่ครับเดี๋ยว เอามาให้ดูนะครับ นี่ครับ ดูที่ปลายมีดนะครับ ลองหาดูครับว่าจะมีไหม นี่ครับ เจาะลำต้น ทำให้ลำต้นเน่า แล้วไม่สามารถดูดน้ำเลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงลำต้นได้นะครับ เน่าตั้งแต่โคนนะครับ ซึ่งเราบางคนหาสาเหตุไม่เจอนะครับ ให้ลองมองที่โคนดูนะครับ ถ้าเกิดว่าลองดูครับมันจะมีตุ่มแบบเนี้ยเนี่ยนะครับ น้ำแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่ครับ ตุ่มน้ำแบบนี้ เนี่ย ครับ รอยเจาะที่ลำโคน เนี่ยครับ แบบนี้ บางต้นนะครับ ลามลงดินถึงด้านล่างเลยนะครับ นี่ครับลักษณะต้นเดี๋ยวให้ดูลักษณะต้นจะเป็นแบบนี้ นี่ครับไปยืนต้นใกล้จะตายแล้วนะครับ ใบไม่มีเลย ตายทั้งดอก ตายท้องกลมนะครับ หมดเลย ใบ ต้นนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นข้างๆกัน ต้นนู้นตัดยอดทิ้งไปแล้วนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะดีกว่าต้นนี้ เพราะว่ามันฟื้นมา แต่ก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะครับเนี่ยยังไม่ ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าตามลำต้นเนี่ยยังไม่ได้ทายาอีกรอบหนึ่งครับนะครับ ข้างบนยอดนู้นถากไปแล้วแล้วก็ตัดยอดทิ้งไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีรูแบบเนี้ย เนี่ยครับ เป็นขี้มัน เดี๋ยวว่างๆนะผมจะมาถ่ายรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ถ้ามีเวลานะครับ เดี๋ยว ผมขอทำภารกิจก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ